สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ เป็นวิดีโอแรนดอมนะคะ ใครเห็นวิดีโอนี้ก็ รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ ใน 7 วันนี้นะคะ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างใน 7 วันนี้ใน 7 วันนี้ สาธุนะคะ ขอไพ่พรหมญาณนะคะอวยพรอวยชัยนะคะ นับจากวันที่คุณเห็นวิดีโอนะคะ7 วันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ จะโดดเด่นในเรื่องใด โชคดีใดนะคะ เรื่องดีๆใด ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบที่2พยายามอย่าให้เห็นนะ แล้วไพ่ใบที่3นะคะ เรามาดูกัน ไพ่ใบแรก พระโคนนทินะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ใครบูชา พระศิวะนะคะ ช่วงนี้จะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีเกณฑ์ได้รถในใครหลายๆคนนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับรถ ได้รถ ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้จะเป็น ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มหาอุดนะคะ เป็นลูกรักของพระศิวะนะคะ ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ความสุขความสมหวังนะคะ พระนางสุรัสวดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ เป็นไพ่ของคุณหญิงคุณนายคุณชายนะคะ ชีวิตจะดีดีนะคะ ชีวิตจะแบบหรูหราสุขสบายนะคะมีกินมีใช้ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ความสุขความสมหวัง มีสติมีปัญญา มีบารมีนะคะ บุญหนุนนำนะคะ ส่งผลให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรือง ใครที่มีธุรกิจส่วนตัวจะประสบความสำเร็จดีมากนะคะ โห เป็นไพ่ดีนะคะรับพลังงานดีๆ ความสุขนะคะ ราบรื่นในชีวิตเลย ต่อไปนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย สิ่งดีๆใดจะเกิดขึ้นอีก ว้าว ไพ่กามเทพนะคะ ความรัก ความอบอุ่นนะคะ เป็นไพ่กามเทพนะคะ ใครโสดมีเกณฑ์จะสละโสดนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ รอบุตรก็มีเกณฑ์จะได้บุตรนะคะ ไพ่ความรักที่ดีนะคะ ความสุขความสมหวังนะคะ เป็นไพ่กามเทพนะคะ การติดตาต้องใจ ความรัก ความได้สิ่งที่ถูกใจนะคะ ก็สาธุนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลง การได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ การได้ชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนการเกิดใหม่เลยอ่ะ เป็นไพ่ของกามเทพ การเกิดนะคะ การเดินทาง การได้อะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย โอสาธุนะคะ ใครรอบุตรก็มีเกณฑ์จะได้บุตรด้วย ใครโสดก็มีเกณฑ์จะเจอคู่นะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณ พิมพ์คำว่าสาธุรับพลังงานดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ